สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมเนาะให้ผลในช่วงของเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวโดแปะไลน์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะสามารถก๊อปชื่อจากช่องของโดนะครับไป search หาได้เลยนะครับก็จะเจอหน้าที่เป็นโดวาดไว้อยู่เนาะนะครับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะในส่วนของคลิปเนาะนะครับ ก็อย่าเอาไปจัดหรือเอาไปตัดสินอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะครับขอให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับในเรื่องของการจะไปจัดอะไรก็ตามนะครับ สำหรับชาวกุมภ์นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วงเดือนนี้นะครับสับไพ่ไว้ให้ละ10ใบนะครับ ก็เดือนนี้ต้องบอกก่อนว่า หลายๆคนเนาะทำงานเยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆโดนรับมอบหมายอะไรใหม่ๆบางคนเพิ่งเริ่มงานใหม่ด้วยมี Justice ขึ้นมาด้วยนะครับโดยกำลังมองว่าในหลายๆคนเนาะอาจจะมีอย่างที่บอกว่าเพิ่งได้รับงานใหม่บางคนอาจจะเพิ่งผ่านการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมานะครับหรือมีโอกาสที่จะได้ด้วยนะหรือ ได้รับการยอมรับอะ success ในเรื่องของงานเลยแหละมี The Sun ขึ้นมาด้วยเนาะเนี่ยเห็นไหมไพ่สวยมากนะครับก็คือเพิ่งซื้อมาประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับก็ <laughs> ต่อนะก็คือว่าโดยกำลังมองว่าเหมือน มีความสุขอะในเรื่องของงานดีขึ้นนะครับการทำงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะดีขึ้นนะครับก็เพื่อนร่วมงานใหม่ๆก็ค่อนข้าง support ดีนะครับ แล้วบางคนน่ะถ้าเกิดว่าเหมือน จะเรียกว่ายังไงอะมันเหมือนกับว่าบางครั้งอาจจะมีแบบ การดีลอะไรที่บางอย่างที่ล่าช้าด้วยเนาะอาจจะเป็นเพราะเพื่อนร่วมงานนี่แหละแต่ปลายทางมันกลับสวยงามอะโดยกำลังมองว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างแหละระหว่างทางเนาะมันเป็นเรื่องปกติของการทำงานเนาะมันไม่ได้สวยหรูหรอก นะครับบางคนอาจจะเห็นว่าอุ๊ยงาน success นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่หลังฉากอ่ะคุณต้องมาดูนะครับในโดทำงานเบื้องหลังมากกว่าเบื้องหน้านะเอาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะโดจะรู้ว่าเบื้องหลังเป็นอะไรที่บางทีก็แบบวุ่นวายมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำงานแบบเป็นเบื้องหลังไม่ค่อยบอกอะไรกับใครอยู่แล้วนะเป็นทุนนะครับก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติเลยอาจจะเป็นด้วยตัวคนด้วยหรือบางทีอาจจะด้วย เรามีความรู้สึกว่าเราทำงานกับผู้อื่นได้ยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเดือนนี้เนาะหรือเป็นช่วงที่เรามีความรู้สึกเราอยากพักผ่อน <laughs> คืออาจจะไม่ใช่แค่ราศีเดียวอาจจะทุกราศีคือแบบอยากตื่นมาแล้วทำงานแล้วรวยเนาะไม่ต้องทำงานแล้วรวยเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นหรือเงินเดือนให้มันคุ้มค่าเนาะ ไพ่ในอุปสรรคก็เลยขึ้นมาว่าบางทีเรามีเกณฑ์ในเรื่องของการป่วยด้วยนะในช่วงเดือนนี้นะครับชาวกุมภ์อาจจะต้อง save ในเรื่องของสุขภาพตัวเองนิดนึงนะครับ play safe ตัวเองนิดนึงผมงานเยอะก็จริงงาน success ก็จริงแต่ว่าแลกมากับสุขภาพก็ไม่ไหวเนาะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับหรือบางทีมันเป็นเรื่องของการที่เราเหมือนเราตบมือข้างเดียวอะ บางทีเราเหมือนกับว่าเรา อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะที่แบบน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอะคือ เราอะไม่ค่อยชอบหน้าผู้ร่วมงานเท่าไหร่ <laughs> พูดตรงๆว่าบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบหน้าผู้ร่วมงานเท่าไหร่ซึ่ง จากหน้าไพ่เนาะแต่ด้วยความที่บางทีมันยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่อ่ะ มันก็เลยอย่างที่บอกว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้การทำงานอ่ะมันก็จะไปด้วยกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ การงานเนาะขอขยายนิดนึงแต่การงานค่อนข้างดีเลยแหละ การงานที่เป็นลักษณะของเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจางานที่ต้องแบบใช้หน้าตาบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยงานพิตตี้ MC งานที่เป็นเกี่ยวกับพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารทำได้ค่อนข้างดีงานที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพนักงานขายเป็นงานเซลล์งานขายงาน service คนอะไรอย่างเงี้ยงานที่เป็นโลจิสงานที่เกี่ยวกับ งานประดิษฐ์งาน handmade งานทำมืองานที่เกี่ยวกับ ของใช้กระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยของสวยงามเครื่องประดับตกแต่งทำดีมากนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็ทำไมขึ้นเรื่อง ไพ่ผู้หญิงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนาะงานที่เกี่ยวกับสตรีอ่ะ เพศวิถีสตรีหรืองานที่เป็นเกี่ยวกับ ความสวยความงามอ่ะ คลินิกศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยทำได้โอเคดูว่ากำลังดูมีความรู้สึกว่าโอเคงานที่เกี่ยวกับการเงินงานที่เป็นแบบ ต้องดีลกับคนงาน marketing งานอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยแหละทำได้ดีนะครับงานที่เกี่ยวกับของกินของใช้ของประดับสวยๆงามๆอ่ะอย่างที่โดบอกเลยของที่เป็นทรงผู้หญิงเลยอ่ะ งานฝีมือ นะครับโอ้ชาววันพุธชาวกันเลยเป็นงานที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงแล้วก็เป็นงานที่เป็นทรงแบบ งานที่เป็นลักษณะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานที่ต้องเหมือนทำงานตอนกลางคืนงานที่เกี่ยวกับอ่ะพูดตรงๆนะงานผับงานบาร์งานอะไรอย่างเงี้ยหรืองานที่เป็นพวกคือบางคนถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็คือว่างตอนกลางคืนหรือใช้เวลาตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอด้วยนะครับสำหรับบางคนเนาะชาวกุมนะ การเงินบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างขอเปิดขยายหน่อยนะครับการเงินก็โดยรวมเนี่ยถามว่าส่วนใหญ่อะมีในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ค่อนข้างเยอะหรือบางคนอะเพิ่งจะเริ่มงานใหม่เนาะแต่ว่า อาจจะเรื่องเงินอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่หรือบางทีอาจจะมีหนี้สินที่ยังค้างอยู่เนาะ ซึ่งถามว่าอาจจะมีการในเรื่องของการหยิบยืมหรือการที่ต้องปะฉะดะอะไรกับคนด้วยนะ ส่วนใหญ่หมดไปกับคนรักอ่ะ อาจจะช่วงวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมดไปกับคนรักซะส่วนใหญ่หมดไปกับ อะไรเนี่ย หมดไปกับผู้ใหญ่ในบ้านเนาะ การเงินช่วงนี้ของชาวมิถุนเนาะเอ้ยชาว ชาวกุมขอโทษทีนะครับก็คือหมดไปกับบ้านที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับอย่างแรกก่อนนะอย่างที่2คือหมดไปกับคนรักแน่นอนนะครับคงหนีไม่พ้นแหละนะ หมดไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยคนที่รักนั่นแหละ ได้เหมือนกันนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยเนาะ จริตผู้ชายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซื้อของให้ผู้ชายเนาะบางคน โอ้ยยุคนี้ผู้หญิงเปย์ไม่ใช่เรื่องผิดนะต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยผู้หญิงเปย์ไม่ใช่พูดผิดแสดงถึง statement ทางการเงินที่ดีมาก <laughs> นะครับต้องบอกแบบนี้เนาะ ประมาณนั้นอ่ะสุขภาพบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ สุขภาพนะครับระวังนิดนึงคุณผู้หญิงถ้ามีโอกาสไปตรวจภายในนิดนึงเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการอยู่การกินนี่แหละอาหารการกินอาหารเป็นพิษนะครับท้องผูกได้นะครับอย่างนี้เบาๆนะแต่สำหรับคุณผู้หญิงอาจจะต้องไปตรวจภายในนิดนึงนะครับ ระบบไหลเวียนฮอร์โมนน้ำในหูไม่เท่ากันหรือบางทีมีภาวะวิงเวียนศีรษะอะไรเงี้ยความดันไม่ปกติความดันไม่คงที่นะครับอาจจะเป็นการที่ทำอะไรเร็วๆขับรถขับราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ขออีก2ใบซิต้องระวังอะไรไหมส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของ ท้องผูก อาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยแล้วก็มาจากการทำงานหนักเนาะ ซึ่งถามว่าอย่างที่บอกว่าระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเหมือนทำงานเยอะแล้วก็มีผลต่อสุขภาพอะไรเงี้ยมีเหมือนกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็สำหรับชาวกุมก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวกุมเนาะมีความสุขมากๆนะครับในช่วงเดือนเมษายนสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับก็มีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับเดินทางไปไหนก็ตลอดปลอดภัยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ